สีเรียบร้อยเอาบล็อกมาวางนะครับบล็อกมาวางวาง แล้วก็ดูความตรงกลางตรงไหนเบอร์เสื้อมันจะอยู่ตรงกลางนี้ นี่ครับเราจะเห็นนะครับถ้าเราไม่ชำนาญแล้วก็เอาเบอร์เสื้อบางคนก็ขีดปากกาไว้กลางบล็อกตรงไหน แล้วก็มาวาง ให้มันได้ระยะดีๆนะครับ ควรจะไม่ใกล้เกินไปแล้วก็ไม่ต่ำจนเกินไปอยู่ราวๆนี้ ขึ้นอยู่กับขนาดของเสื้อเด็กเอาเลยนะครับ ลงได้เลยนะครับยางปาดแล้วก็ สีพวกนี้เชื้อน้ำนะครับง่ายแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ค่อยๆลอกออก นี่ฮะเสร็จแล้ว นะครับมันนั้นมันจะชัดขึ้น นี่ครับ มันอาจจะมีเบี่ยงซ้ายขวาหน่อยเล็กน้อยก็ไม่เป็นไร นี่ครับตรงกลาง ลองวะ <laughs> หรือก็ยกขึ้นธรรมดาอ่าเดี๋ยวให้ครูแม่ลองนะครับ เอาละ อ่าบ่ต้องย่านเสีย จะก้าวมากลางแขนนี่ก็ได้ เออ ตตามโพด
ตามกฎ
เออ โอเคได้แล้ว อ่ะอันนั้นมันติดอะไรกับตูดลงซะก่อน สิ
กดไว้แน่น
สามารถกดได้อ่า โอเคแล้วแต่ถนัดซ้ายขวา นะครับ เออสองเที่ยว ตั้งขึ้นอีกก็ได้ตั้งขึ้นอีก ตั้งเออนั่นแหละตั้งชัดๆติดอ่าได้แล้วครับ อ่าชิ้นแรกนะครับของคุณแม่แจ๋วครับ
อืม ผ่านผ่านผ่าน
ผ่านครับผ่านก่อน
อีกสามปีข้างหน้าก็เปิดร้าน
เวลาได้เลย
อย่าเลยอย่าเลย
อ่าบอม บอมมาพี่ อืม ทราบเลยได้มันสีต่ำ
แม่นบ่
อ่ากะลงเลย
อืม ช้าหลายมันจะตัน
ได้บ่ครูบอม
เครื่องแขนเอาเลยครับ
อ่า
นั่นละนั่นละว่างเอาเลย
เออเอา
บอมเวลาถอดเสื้อ
ครับ
ป้ายสี
อ่าประลองถ่ายมาทางนี้
ป้ายสีใส่
อ่า อ่าเวลาถอดเสื้อนะครับจับจับสองข้างครับบนมือครับบนมือ
ครับ
จับสองข้างนี้ ค่อยๆดึงออกเลยนะค่อยๆดึงออกอย่าอย่าให้มันมาผลักมาหากัน
ได้เนาะ
อ๋อ
อ่าครับทางนั้นมันสิเปื้อน อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ
ครับ
ถอดเอาไปตากให้แห้งซะก่อนแล้วค่อยมาติดเบอร์
อ๋อ
เดี๋ยวไอ้กะทิใส่ต้นไม้สวนเข้าไป ลัง นั่นแหละนี่มันแห้งเร็วอยู่สีพวก จะเป็นสีขาวที่มันเห็นง่ายๆคือสีขาว เออนั่นแหละมันติดกับดึงออก แต่ก็สีม่วนได้ไหม
ทีมงานทีมงาน
มวนมันวะ
ม่วนแล้ว
เอา
ปวดขาอยู่ได้เลยเฮ้ย เออระบบแจ๋ว คนระดับหัวปัญญาชนครับแป๊บเดียว
ถ่ายทีมงานทีมงาน
ครับ อ่าโอเค เราก็เอามาวางไว้อย่างนี้นะครับ น้องฝึกแป๊บเดียวก็ทำเป็นแล้วนะครับ แจ๋ว พอแมนเป็นแล้วก็ ก็ลองเปลี่ยนกันดูนะครับลองเปลี่ยนกันดู ประมาณกลางแขนเสื้อ คือจะพยายามให้ฝึกสีที่ทำง่ายก่อนนะครับ ถ้าสีขาวกับสีเหลืองยาก ต้องคุมสภาพอากาศและก็จังหวะเวลาให้ดี อืม เอองั้นแหละ ครับ เดี๋ยวเลยอ่าโอเค สองเที่ยวสามเที่ยวก็พอละ แจ๋ว
เดี๋ยวยศ
นี่ครับน้องกำลังทำโอ้เก่งกันแล้วนะ
ยศ
ครับผมตอนนี้ก็เสร็จทุกโรงเรียนแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วครับเสื้อ นะครับพร้อมแข่งในวันพรุ่งนี้แล้วครับเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเป็นยังไงครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เบอร์ตามที่เราต้องการนะครับ ขออนุญาตวางตากไว้ก่อนนะครับ จริงๆเขาก็แห้งเร็วอะนะครับประมาณห้านาทีสิบนาทีก็แห้ง แต่เราก็ให้มัน แห้งแบบเต็มที่นะครับเต็มที่ก่อน แล้วค่อยนั่นนะครับ เรียบร้อยแล้วครับทุกโรงเรียนนะครับ เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ สมบูรณ์แบบครับ สมบูรณ์แบบแล้ว พร้อมแข่งครับพร้อมแข่ง พร้อมเผชิญหน้ากันแล้วพรุ่งนี้ <laughs> กีฬาต้านยาเสพติด กีฬานักเรียน นี่นะครับ เบอร์ก็มีซ้ำกันบ้างนะครับแล้วแต่กีฬาแต่ละประเภทเดี๋ยวก็ไปแบ่ง แยกเสื้อกันเองนะครับ สวยนะครับสกรีนออกมาแล้วใส่เบอร์แล้วก็สวย นะครับ ก็จะได้สีสันอีกแบบหนึ่งนะครับดูความพร้อมของเด็กเด็กก็มีความสุขในการเล่นนะครับ ถ้าเราจัดหาซื้อเสื้อใหม่ๆอะไรให้เขา ตามงบพัฒนาผู้เรียนที่เขาพึงมีพึงได้นะครับ นี่ครับเบอร์นี้สุดยอดครับร้อยหกสิบเอ็ดครับ <laughs> เบอร์ที่ เฉพาะกิจนะครับเด็กต้องการอยากได้เบอร์ร้อยหกสิบเอ็ดมาเนี่ย จัดให้ครับจัดให้ สุดยอดครับ ทีมงานแล้วก็พร้อมนะครับหิวทานก่อนแล้วกัน <laughs> ทีมงานเราท่านรองครับประลองเรา ครับสำหรับคลิป นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ทดลองกัน ให้ดูแล้วนะครับว่าใช้ได้จริงครับบล็อกชั่วคราวที่ผมแนะนำนั้นนะครับได้จริง แล้วก็พาชมเสื้อผ้าที่สกรีนเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็แนะนำวิธีการต่างๆนะครับเผยแพร่ให้น้องนะครับ ในโรงเรียนนะครับในทำเป็ดนะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับวังคำ family ด้วยนะครับพบกันใหม่ครับคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากนะครับ